ที่เซ็นทรัลปินเก้าก็ถือว่าเป็น5ปีที่เรียกว่ามีสาขาเพิ่มขึ้นแบบจำแทบไม่หมดแล้วตอนนี้ว่ามีสาขาอะไรกันบ้างนะคะอยู่อยู่มานาที่รดิเมย์หรอวะหมา่ถึงว่าแบบลูกค้<อ>ารักลูกค้ารักลูกค้ารักตอบไปทบใจเลยครับที่นี่บ้างคะถึงบอกว่าอยู่แต่าารเปิดตัวเปิดตัวคือจริงๆก่อนที่เราจะมาเปพรีเซนเตอร์ที่เนี่ยเรามีการเข้ามาทดลองก่อนเพราะด้วยความที่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าคลินิกเยอะแล้วมันก็จะมีทั้งแบบที่เราอ่านข่าวมีดีบ้างไม่ดีบ้างมีแบบ ไม่มาตรฐานมากะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราต้องลองจากตัวเราเองก่อนว่าทุกอย่างโอเคประทับใจจริงๆไหม <ew> พอเข้ามาจริงๆ่นะคะตอนทำทวิตเมนท์ที่แรกเราต้องลองว่าเอ้ยมันดีกับเราพอใช้แล้วมันเห็นผลมันดีเราก็เลยตกลงตัดสินใจว่าโอเคงั้นหนูเป็นพิสเตอร์ให้ก็ได้ค่ะแต่ที่รูปป้มีหลคนไม่เชื่อมาเราม่สองตบ มันยังไงบ้างมันมันเราใช้จริงรอะครับเ,เ,เ,เราทำจริงรอย่างไงเราดูแลตัวเองจริงๆค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าเอาจริงมันต้องอยู่ที่วินยัยการรับประทานอาหารของตัวเองด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเป็นส่วนช่วยซัพพอร์ตที่ทําให้แบบว่าอย่างมันไปได้เร,เร็วขึ้นพี่เก๋เระลุกให้ความสําคัญกับการดูแลตัก้ายเไอบ้างกอด ้าเรื่องหุ่นนะครับผมว่าอย่างที่พี่รุนเมย์บอกเลยการพูมอาหารการดูแลตัวเองมันค่อนข้างที่จะสําคัญมากๆแต่ถ้าเรามีตัวช่วยมันก็ดีกว่ามันก็จะทําให้การคุมุมหุ่นของเรามันทําได้เร็วขึ้นครับรูกตลกหลการเขาเคีงเหมือนเป็นชีสโค้ดของชีวิตนะครับชีสมันอร่อยไ,ไหมครับอร่อยไหมครับชีสโอ้อันนั้นอันนั้นชีสโค้ดคนอ่านใช่ไหมอันนี้ชีสโค้ดที่ใช้ในเกมได้ นิดนึงคนนี้ครับก็ค่อนข้างค่อนข้าง,งจำเป็นครับเพราเดี๋ยวนี้ก็ด้วยสภาพอากาศมลภาวะแล้วส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเดีย๋ยวผมวิว่งอีกวิ่งสักอาทิตย์หนึ่งเอาหน้าเริ่มเหมาะทำแล้วเป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง,งที่จะจำเป็นครับ การดูแลส่วนใหญ่จะพิเศษจ้ะเสียงเดี๋ยวไม่ได้ร้องก็มองของว่าการดูแลตัวเองก็ต้องควบคู่กับเหมือนถ้ามีคลินิกเนี่ยก็เป็นตัวช่วยอะไรแบบนี้ะครับผมว่าต้องดูแลตัวเองไปด้วยแล้วก็ควบคู่กับคลินิกด้วยก็เป็นตัวช่วยเรื่องลดระยะเวลาไปด้วยแต่ก็จริงๆก็ต้องมีวินัยของตัวเองด้วยนะสุดท้ายเรียนอาหาร20อาหารทุกประเทเราอยู่มาตั้งแต่แรกแล้วจะไป เหเห <ENNIS> ก็ขอบคุณทางยูรนัสคลินิกมากๆนะคะที่บอกว่ามีโอกาสได้เป็นครอบครัวเดียวกันตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ครบ5ปีกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่6แล้วนะคะฝาก20วสาขายูรนัสตอนนี้เรียกว <lawsuit> ่าครอบคลุมเกือบทั่วประเทศละไปภาคไหนจังหวัดไหนก็คือมียูรนัสครบทุกที่เลยไปดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็ผิวหน้ากันได้นะคะฝากม่ฝากม่ส่วนอันนี้เนขอบคุณคไป่วมผัดคน